เกาะทุกกระแสเที่ยงตรงทุกประเด็น เอส เอ็ม เอส ข่าวด่วน New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใครเจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ เอส เอ็ม เอส ข่าวบันเทิง New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี สิบห้า วัน สมัครคลิปฮอตนิวบุฟเฟ่กดดอกจัน สี่ สอง หก สี่ แปด สอง สอง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สมัครคลิปสตาร์พัทบุฟเฟ่กดดอกจัน สี่ สอง หก สี่ แปด สอง สาม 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 หนึ่ง หนึ่ง เฉพาะเครือข่าย เอ เอ เอส
อันนี้พอล่าสุดมีคนเห็นไปเดินกับสาวกันนะคะ
อาเหรอ เพื่อน ๆ ไม่มีอะไรครับ ไปกับเพื่อนเฉย
รู้ใช่ไหมคะว่าคนไหน
คนไหนครับ
อ่าไม่
เพื่อนนะ เพื่อนไปก็ต้องรู้สิครับว่าคนไหน ครับ ไม่มีอะไรครับ
ปกติเดินกับเพื่อนคนนี้บ่อยไหมคะ
ไม่ครับ อืม ไปเจอ ไปเจอกัน แล้วก็เลยแบบ เออ คุยกันนิดหน่อยครับ
กระหนุงกระหนิงอะไรยังไง
ไม่มี ๆ ผมไม่มี ชัวร์ ไม่มีไปเดินจูงมือกับใครในห้าง หรืออะไรแน่นอน
คือคือว่าคนนั้นเป็นเพื่อนใช่ไหมคะ
การันตี เพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนแล้วครับ
อืมแต่ว่ามีข่าวว่าเราคบสาวนอกวงการ
อืม มีข่าวจริงเปล่า ข่าวลือเปล่าครับ
ก็ไม่รู้เนี่ยเลยมาถามข่าวลือหรือเปล่า
ไม่มี ๆ อืมอาจ
ไม่มีคือไงคะยังโสด
ยังโสด ยังโสด แต่ว่าแบบก็อาจจะ คือผมก็มีทั้งเพื่อนผู้หญิงผู้ชาย อะไรอย่างเงี้ยครับ หลายคน
อืมแล้วเพื่อนที่ไปเดิน
เป็นคนเพื่อนเยอะครับ <chuckles>
เพื่อนที่ไปเดินคนนี้นี่เพื่อนพิเศษกว่าคนอื่น
ไม่ ไม่พิเศษครับ ทั่วไปเลยครับ
มีคนที่พิเศษไหม
อืม ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ครับ
ก็พูดนี้เพราะว่าเราไม่อยากบอกว่าเรามีแฟนเพราะเรากลัวเรตติ้งเราตกหรืออะไรยังไง
ไม่ ๆ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้คิดถึงขนาดนั้น ไม่ได้หมกไว้ว่ากลัวเรตติงตก หรืออะไรอย่างงี้ครับ ก็แบบ อืม ทุกคนก็ยังเป็นเพื่อนกัน คือยังไม่ได้คิดจริงจังว่าจะแบบ จะมีแฟนเป็นตัวเป็นตน จะแบบ เฮ้ย อีก สองสาม ปีต้องแต่งงาน อะไรอย่างเงี้ย ไม่ถึงขนาดนั้น ถึงแม้เพื่อน ๆ เขาจะแต่งงานกันไปหมดแล้ว อะไรอย่างงี้
เป็นเพราะอะไรถึงไม่ยังไม่อยากมีใครคะหรือว่าเข็ดหรือว่ายังไง
อ๋อ ยังไม่เข็ดครับ อ๋อ ไม่ใช่
คือยังไม่ตัดสินใจหรือ
ก็ <clears throat> ก็อาจจะยังไม่เจออะไรที่ใช่ด้วย และอีกอย่างคือตอนนี้เราก็แบบยังแบบ ยังทำงานอยู่อะ แล้ว ล แล้วยังรู้สึกว่าแบบเรายังไม่มั่นคงอะไรกับชีวิตเท่าไรเลย ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะแบบสร้างตัวเองให้มันแบบ โอเค มั่นคงเลี้ยงตัวเองได้
เป็นเพราะว่าพี่เฟิร์สตั้งสเปคไว้สูงหรือเปล่าเลยหาสาว่ยากเหลือเกิน
ไมๆ ๆไม่มี ๆ ผมไม่มีสเปกอยู่แล้ว คือ
ใครก็ได้
ไม่ใช่ใครก็ได้ครับ คือก็ เลือก เลือก เลือกเลือกอยู่ครับ
เอาเลือกเหรอเลือกหน่อยเออ
ไม่ใช่เอะอะ แอ้ คือ ไม่มีสเปก คือเรารู้สึกว่า ถ้าเกิดคนนั้นใช่ เราคุยกันรู้เรื่อง เราโอเค มันก็ มันก็ใช่อะครับ
แล้วตอนนี้โสดสนิท
ครับ
แต่เออแต่ว่าก็มีอีกข่าวหนึ่งเขาบอกว่าเรากำลังกุ๊กกิ๊กคุยกับสาวหยาดอยู่
เรื่องหยาดนั้นไม่มีอะไรจริง ๆ คือเป็นเพื่อนกัน อาจจะช่วงนั้นเป็นถ่ายละครด้วยกัน อะไรเงี้ย ก็ เออ อาจจะสนิทกัน แต่จริง ๆ ไม่มีอะไร
อยากมีโอกาสเป็นไปได้ไหมคะ
ไม่ ไม่มีครับ ไม่มีครับ
พัฒนาก็ไม่มี
ไม่มีครับ
ดูตัดโอกาสไว้แล้ว
เออดู
ไม่ ร จริง ๆ คือเราเป็นเพื่อนกันมากกว่า อืมครับ
แล้วตอนนี้ก็คือยังคุยกันอยู่ไหมคะ
ไม่ได้คุยครับ
ไม่ไม่คุยเลย
อืม ไม่ได้คุย ไม่ได้ติดต่อเลย เพราะว่าเขาก็มีงาน เราก็มีงาน อะไรเงี้ยครับ อืม
แต่ว่าโสดร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ